บอกแล้วอย่าดูถูกเดอะมูนอันโตนี่ครับ ยิงอีกแล้วล่าสุด โอ้โห จากตัวตลกของผีแดงครับ สู่ตัวเทพเจ้าของเรอัลเบติสครับ เรียกว่าตอนนี้ครับเรอัลเบติสยกย่องแอนโทนีครับให้เป็น The GOAT ของพวกเขาไปแล้วครับ หลังจากเกมล่าสุดในลาลีกาสเปนครับ เดอะหมุนครับ โอ้โห ปั่นด้วยซ้ายโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปครับ ยิงนาทีบาปครับช่วยให้เรอัลเบติสชนะเอสปันยอลไป2-1 และเป็นการยิง 2 แมตช์ติดต่อกันครับ หลังจากเกมที่แล้วนี่เพิ่งยิงใส่ฟิออเรนติน่าของ DKR ไปครับ ชนะไป 2-1 ในศึกยูโรปาลีกเรียกว่าฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องร่างทองอย่างต่อเนื่อง แม่งอยู่แมนยูไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยเล่นให้กับเบติส 20 เกมฤดูกาลนี้นะครับ ยิงไป 7 ลูก 4 แอสซิสต์ โอ้โห มึงเล่น 20 นัดเนี่ย ทำแอสซิสต์ทำประตูได้มากกว่า 2 ฤดูกาลที่เล่นกับแมนยูรวมกันซะอีก ตอนอยู่แมนยูเนอะโอ้โห โดนล้อยับ แต่ตอนอยู่เบติสคนละร่าง กลายเป็นร่างทองร่างเก่งซะอย่างนั้น มึงอยู่แมนยูดีอย่างกับแมวเหงา โอ้โห อยู่กับเรอัลเบติสอย่างพญา เป็น the GOAT ของทีม เป็นคนที่ยิงประตูชัย เป็นคนที่ทำทุกอย่างให้ทีมได้ทำไมมึงอยู่แมนยูไม่เล่นอย่างนี้วะ กูเริ่มสงสัยแล้วว่าสุดท้ายที่อ่อนเนี่ย มันเป็นที่นักเตะหรือทีมกันแน่ หรือผู้จัดการทีมหรือโค้ชมึงว่าใครอ่อน